สถิตินะครับผมลาวพัฒนานะครับผม ในงวดวันศุกร์นะครับผมงวดวันศุกร์นะครับก็จะมีเลขที่ออกซ้ำๆนะครับผม ก็คือเลขศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้านะครับ แล้วถัดมาอีกสองงวดนะครับก็จะออกศูนย์ห้าศูนย์นะครับผม นะครับ แล้วก็เว้นมาอีกสองงวดก็จะมาออกข้างบนนะครับศูนย์ห้านะครับ ทีนี้ในงวดวันศุกร์ที่เก้านี้นะครับผม ก็จะได้นะครับเด่นห้าศูนย์อีกตัวนะครับ ห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์บนนะครับผม ทีนี้เลขล่างนะครับเลขล่างของวันศุกร์นะครับผม ก็จะมาดูตรงนี้นะครับนะครับห้าศูนย์บนนะครับ แล้วก็เว้นสองงวดนะครับมาออกสี่ศูนย์นะครับในงวดวันศุกร์นะครับ ก็เดี๋ยวขีดไว้ให้ดูนะครับตรงนี้นะครับผม ห้าศูนย์บนนะครับผมแล้วก็เว้นมาสองงวดนะครับ ก็มาออกสี่ศูนย์นะครับผมล่างนะครับ ทีนี้งวดวันศุกร์ที่เก้านี้นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผม นะครับ ก็จะได้สี่ตัวนะครับเด่นๆนะครับในงวดวันศุกร์ที่เก้า สิงหาคมนี้นะครับผม อขอให้ทุกท่านพิจารณานะครับทุกอย่างเป็นแนวทางนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็ขอฝากกดติดตามนะครับกดหัวใจนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แนวทางเฮียนันนะครับผมแบ่งปันฟรีนะครับก็มี ช่องนี้ช่องเดียวนะครับช่องอื่นปลอมหมด